อ่าได้เข้า บี เอ็น เค แล้วกันค่ะ
มงลงอีกแล้วนะ อันนี้แน่นอนมงลง
ได้เจอมิตรภาพดีๆว่ะ
แป๊บมันมาเวนี้แล้วจริงๆเหรอ เอาละ
เออได้รู้จักและได้พบเจอกับทุกคนค่ะ ทั้ง member และก็แฟนคลับแล้วก็ทุกอย่างเลยค่ะ
เราไม่สวยกันหมดเลย ไม่อยากสวยแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่เขามาเวนี้ก็สวยเลย
อุ้ยแต่ว่าจริงๆก็ชอบแบบ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คือโดยส่วนตัวเนี่ยที่คิดคือเรื่องเงินเดือนออกเดือนแรก เพราะว่าเป็นเงินออกเดือนแรกที่แบบ
ก้อนแรกที่ทำเอง
ซื้อของให้แม่
อุ้ย
คือแบบว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยคือจำได้ตลอดเพราะว่าเป็นเงินเดือนที่แบบเหมือนเหนื่อยมาด้วยตัวเองแล้วก็ตัดสินใจวันนั้นออกก็คือเดินไปซื้อนาฬิกาให้แม่เลย
ทำหายหายนะพี่เนยทำ
พี่ก็ไปยืมของแม่มาใส่แล้วพี่ก็ทำหาย
อืม
อันนั้นเขาเรียกว่าซื้อให้ตัวเองนะ
หนูรู้เพราะว่าแม่แม่พี่เนยมาฟ้องว่าพี่เนยทำหาย
ใช่ใช่
จริงๆชอบ moment ไปญี่ปุ่นที่สุดแล้วอะแล้วก็มันจะมีปีหนึ่งที่ได้ไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่ที่ญี่ปุ่น
โอ้ย
เอ้ย
ใช่แล้วอากาศกำลังแบบหนาวหนาว
งานขาวแดง
เหงา
อะไรเงี้ยรู้สึกว่า happy มาก
จริงที่เราเขาด้วยกัน
แล้วเหมือนได้ได้ไปหลายวันด้วย
โอ้โห
ใช
อืมได้ไปหลาย่วัน
เกือบอาทิตย์อ่ะ
รู้สึกว่าสนุกมากอยากไปอีก
ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เป็น moment ที่ดี เออใช่
ยอนเหรอ
replay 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 หมดไหม
ยาก ยากอ่ะ มันคือเขาตอบไปหมดแล้ว มันเป็น moment ตอนที่เราได้ใช้เวลากับตัวเองเลยอะ
เออ
ใช่คือเหมือนแบบคือ member คือเชื่อว่าเราก็แบบทำงานกันมาหนักมากไงแบบทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบช่วงที่เราทำงานหนักแล้วพอเราได้หยุดวันหนึ่งอ่ะมันเหมือนแบบ คือไม่ต้องไปไหนแค่อยู่กับบ้านเฉยๆแล้วมันดูแบบโอ้
เซฟชีวิต
healing
เออ
ใช่แล้วก็ที่แล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมือนแบบได้มอบเงินให้กับพ่อแม่ เออมันเป็นเหมือนกันเหมือนแบบ พอเราทำงาน
Achievement
เออมันเป็น achievement ที่เราอยากจะแบบเลี้ยงดูพ่อแม่ได้อะไรมันก็เลยเป็นอะไรที่มันดูแบบพอเราได้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็หลายคนบอกว่าเขาแบบอ่ะพ่อแม่ถือเป็นผู้มีพระคุณอะไรเงี้ย
ทางใจทางใจ
เออก็เหมือนแบบ
อืม
เหมือนเรา
ตอบแทน
ตอบแทนอะไรประมาณนั้นค่ะก็มีโอกาสได้ทำรู้สึก
รู้สึกดีอ่ะ
คือมันเล็ก
ดี
มันมันปลื้มปิ่มในใจของเรา
น้อยแหละแต่ว่ามันรู้สึกแบบ
เออมีโอกาสได้ให้คือก็ไม่ได้ให้เยอะ
เออมัน
<laughs> ก็ไม่ได้ให้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย
ให้เยอะ
ก็ไม่ได้ได้เยอะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ